จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่171บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น หลัวซิว ต้านปราณพิษ พวกนี้ทำให้ไปจือเซียนเหลือเชื่อมากดังนั้น นางจึงคิดจะยอมแพ้ นางไม่อยากให้หลัวซิวลอง ถึงตะขอม่วงถึงแม้จะเหมือนนางทั้งดุร้ายและเย็นชา แต่นางดูออกถึงความหวังของน้องสาวนางไม่อยากทำลายความหวังนี้ เดิมที ไปโยโย่กับไปจือเซียนสองพี่น้องคิดว่าหลัวซิวจะต้องตกใจเพราะตะขอพิษนี้ แต่คิดไม่ถึงว่าเขาจะมองตะขอพิษสีม่วงด้วยใบหน้าที่ตื่นเต้น เพื่อให้ไปจือเซียนยอมแพ้ทั้งกายและใจ จึงจับเส้นผมเปียที่ยาวเส้นตรงหน้าของนาง เอาตะขอสีม่วงแทงเข้ากับข้อมือตัวเอง ทั้งหมด ทำให้หญิงงามผู้เย็นชาคิดไม่ถึง พวกนางจะหยุดแต่มันก็สายไปเสียแล้วไปจือเซียน รีบหยิบลูกยากรอนสีม่วงเม็ดหนึ่งออกมาแล้วยื่นให้หลัวซิว รีบกินลงไปหากช้ากว่านี้เวลาฟื้นฟูของเจ้ายิ่งเนิ่นนาน ถึงแม้ว่าพิษชนิดนี้ไม่ทำให้คนในตายทันทีแต่ทำให้คนทรมานมากเข้าไปในเส้นเลือดแล้วพิษจะกระจายไปทั่วร่างกาย ไปจือเซียนพูดพร้อมขมวดคิ้ว น้ำเสียงดูร้อนใจมากแต่หลัวซิว ไม่ได้รับยาแก้พิษนั้นเขาแค่ยิ้มเล็กน้อย เหมือนว่าจะขอพิษนี้ของเจ้าจะใช้ไม่ได้ผลกับข้านะ ความทรมาน เป็นสิ่งที่หลัวซิวไม่กลัวที่สุด ร่างกายของเขาเคยฝึกอยู่ในเตาเผา และเคยถูกอาจารย์สติไม่ดีของเขาทรมาน เขาเผชิญหน้ากับความทรมานเป็นเรื่องปกติดังนั้นเขาจึงกล้าทดลองอะไรนะ ไม่เป็นอะไรหรือ เจ้ารู้สึกว่าร่างกายเย็นเยือกหรือไม่ ร่างกายมันถูกเข็มน้ำแข็งจำนวนมากแทงทะลุรวมถึงสมองด้วยไปจือเชี่ยนชะงักไป จากนั้นรีบถามขึ้น ไปโยโย่ มองด้วยใบหน้าเหลือเชื่อ ก่อนหน้านี้นางเคยได้ยินหลัวซิวบอกว่ากายาทองปราบมารทนต่อพิษได้ทุกชนิด แต่นางค่อนข้างมั่นใจในตะขอพิษของพี่สาวตัวเองมาก พิษชนิดนี้ แม้แต่คนของแดนสวรรค์ยังกลัว ไม่ต้องพูดถึงคนที่มีพลังแค่แดนสัจยุทธเช่นหลัวซิว หลัวซิว ฉีกยิ้มกว้างพร้อมกับพูดว่าไม่มี ไม่เชื่อข้าจะแทงให้เจ้าดูอีกครั้งพูดจบหลัวซิว ก็หยิบตะขอพิษสีม่วงที่ปลายผมถักเปียขึ้นมาแทงที่ข้อมือ ท่ามกลางอาการปากอ้าตาค้างของพี่สาวน้องสาว ทั้งคู่ผู้เย็นชาคู่นี้ และครั้งนี้แทงลึกกว่าเดิมอีกทั้งยังแช่ไว้นานมาก ถ้าหากไม่ได้ทำเพื่อให้ไปจือเซียนยอมแพ้ทั้งกายและใจ เขาไม่ทำเรื่องทรมานตัวเองแบบนี้ ตอนนี้เขาปลดเกราะวัชระต่อทมิฬออกให้ตะขอแทงเข้าไปในเนื้อแต่เขากลับไม่รู้สึกอะไรเลย หลังจากที่ดึงตะขอพิษออกมา ยังเช็ดตะขอพิษนั้นจนสะอาด แล้วความมาเล่นมาเด็กๆไม่เป็นอะไรแม้แต่น้อย มันทำให้สองพี่น้องตกใจจนพูดไม่ออก หรือว่าตะขอพิษของสีม่วงของเจ้าไม่มีพิษแล้ว ไปโยโย่สูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆแล้วถามออกมามีพิษ หากเจ้าไม่เชื่อก็ลองดู ในตอนนี้ไปเซียนเชื่อความสามารถทนต่อพิษทุกชนิดของเหลียวซิวหมดใจ นางทำเสียงคือ ดึงเส้นผมเปียกตัวเองกลับมา ในโลกนี้นอกจากนางเป็นคนแรกที่เล่นตะกร้อพิษของนางแบบนี้ หลัวซิวยิ้มร่า ตอนนี้เจ้ายอมแพ้ทั้งกายและใจแล้วใช่ไหม เจ้าต้องการให้ข้าทำอะไรก็บอกมาเถอะ ถึงจะให้ข้าตายข้าก็รับปาก ไปเซียน พูดอย่างเย็นชา บนใบหน้าเย็นชานั้นนิ่งเฉย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ มันทำให้หลัวซิวรู้สึกตกใจ คิดไม่ถึงว่าจะมีหญิงสาวที่ตรงไปตรงมาขนาดนี้ เจ้าเด็กแสบนางเป็นพี่สาวของข้าเจ้าจัดการตามสมควรเถอะ ไปโยโย่ถลึงตาใส่เขา มันทำให้หัวใจละลิกละลีของเขาพังทลายในทันที หลัวซิวถอนหายใจเล็กน้อยเมื่อครู่เขาอยากขย้ำแตงโมของคนที่นับว่าเอาเปรียบคนมากเกินไป เอาแบบนี้ก็แล้วกันต่อไป จะต้องเรียกพี่โยโย่ว่าน้องหญิง จากนั้น เขาหันไปมองไปโยโย่แล้วพูดว่า พี่โยโย่ก็ต้องเรียกนางว่าพี่หญิง แบบนี้ถึงจะดูเป็นพี่น้องกัน ไม่เข้าใจพวกท่านจริงๆเห็นหญิงสาวทั้งสอง ใช้สายตาซับซ้อนหลัวซิวก็เร่งว่า ยากขนาดนั้นเชียวพี่โยโย่ เงื่อนไขนี้ของข้าใจกว้างมากแล้ว ชั่วพริบตานั้น ดวงตาของไปโยโย่ก็ชื้นไปด้วยน้ำตาไหลเป็นสองทาง พุ่งเข้าไปกอดไปเจอเซียนเรียกด้วยน้ำตาพี่หญิง ไปเจอเซียน ก็ร้องไห้ออกมาเช่นกัน นางกอดไปโยโย่เอาไว้แน่น หญิงสาวทั้งสองคนกอดกันร้องไห้ ทำให้ยากจะเข้าใจเพราะเขารู้สึกว่านี่เป็นคำเรียกที่ปกติ ซูมาเหยา ที่อยู่ในแหวนยิ้มพูดกับเขาว่าเจ้าเด็กแสบยอดเยี่ยมมากเจ้าทำได้ดีจริงๆ หลัวซิวยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์มีรางวัลหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่นจูบปากข้าหรืออาบน้ำกับข้าก็ได้ หลงเซลอี้ทุย ซูมาเหยาทุย หลัวซิวเงียบกริบ ทำไมพวกนางถึงเป็นแบบนี้นะ หลัวซิวถามขึ้นอย่างสงสัย ฉันดูที่สายพวกนางก็รู้เอง พวกนางเติบโตในสภาพแวดล้อมที่โหดเหี้ยมตั้งแต่เด็ก ทั้งพ่อแม่ของพวกนางจะเก่งแต่กลับมีภรรยาหลายคน อย่างน้อยก็ร้อยกว่าคน จำนวนของลูกก็ไม่ต้องพูดถึง พวกนางเกิดจากแม่คนละเดียวกันเมื่อเกิดมาแล้วไม่เจอแม่ของพวกนาง และนางต่างถูกโยนไปสถานที่หนึ่ง ยอมรับความฝึกฝนที่เหี้ยมโหด แม่ของนาง คงเป็นผู้ที่มีร่างกายที่เย็น ดังนั้นในตัวของพวกนาง มีเส้นชีพจรจื่อหยินสองเส้น เพื่อให้พวกนางกลายเป็น ปีศาจหญิงที่เหี้ยมโหด พวกนางเรียกอีกฝ่ายว่าพี่หรือน้องไม่ได้ตั้งแต่เด็ก ทำให้แค่เรียกชื่อหรือนามของอีกฝ่าย ห้ามมีความรู้สึก แต่สุดท้ายพวกนางก็ได้เจอแม่ของพวกนาง แม่ของนางแข็งแกร่งมาก อยู่ร่วมพวกนางอย่างเงียบๆในเวลาหนึ่ง ปลูกฝัง เมล็ดความดีไว้ในกายของพวกนาง ดังนั้นพวกนางจึงแตกต่างกับพี่น้องคนอื่น หลัวซิว คิดไปถึงว่าจะมีพ่อแม่แบบนี้เลี้ยงดูลูกตัวเองเป็นเหมือนเครื่องมือ มันทำเขารู้สึกโมโหมาก สภาพแวดล้อมนั้นโหดร้ายมาก ถึงแม้จะมีคุณสมบัติที่ดีก็ถูกฆ่าตายอย่างง่ายดาย และคนที่ฆ่าตัวเองมักจะเป็นญาติที่มีสายเลือดเดียวกันตัวเอง เสียงของซูมาเหยา ก็ดูจะไม่พอใจเช่นเดียวกัน แล้วสุดท้ายแล้ว หลัวซิวอยากจะรู้เรื่องของปายโยโย่มากขึ้นอีกนิด สุดท้าย แม่ของพวกนางก็ถูกผู้หญิงคนหนึ่งฆ่าทิ้ง พ่อของพวกนางตายไปตอนสงครามสามภพซูเหมยเหยาไม่ได้เล่าต่อ นางพบว่าตัวเองพูดมากเกินไปแล้ว ซูเหมยเหยา ไม่ได้พูดอะไรอีกต่อไปแต่กลับได้รับข้อมูลที่สำคัญมากอย่างหนึ่ง ไปโยโย่และซูเหมยเหยาเป็นคนที่ผ่านสงครามสามภพเมื่อแสนปีก่อน บ่งบอกว่าพลังของพวกนางค่อนข้างน่ากลัว เหนือกว่าที่เขาคิดเอาไว้มาก หลัวซิวไม่ใช่คนโง่ไม่นานก็นึกถึงบางอย่าง คนที่ล่อไปโยโย่กับซูเหมยเหยา ลงไปด้านล่างภาพปีศาจอมตะเป็นไปได้สูงว่าจะต้องเป็นผู้หญิงที่ฆ่าแม่ของไปโยโย่ แต่ผู้หญิงคนนั้นเป็นเพราะ พันโลหิตจึงฆ่าไปโยโย่กับซูเหมยเหยาไม่ได้ ทำได้แต่เพียงถอดเสื้อผ้าของพวกนาง เอาทุกอย่างของพวกนางไปหมด และทำร้ายพวกนางจนบาดเจ็บหนัก อย่าคิดมากเกินไป สิ่งที่ต้องเผชิญหน้าในตอนนี้ก็คือ วิกฤตการณ์ที่กำลังจะมาถึง นั่นน่ะรอเล่นไม่ได้ ซูเหมยเหยา ถอนหายใจเสียงเบา ไปโยโย่และไปจือเชียนกอดกันอยู่นานมากและร้องไห้จนพอใจ พวกนางต่างมองหลัวซิวอย่างขอบคุณ ก็เป็นห่วงพี่โยโย่เป็นผู้มีคุณของข้าไม่มีนาง ก็ไม่มีข้าในวันนี้หลัวซิวพูดพร้อมกับโบกมือ พี่หญิงหลังจากนี้ท่านมีแผนการอย่างไร ไปโยโย่ถามขึ้นมาทันที แน่นอน ข้าจะกลับไป สงครามสามภพกำลังจะเริ่มแล้วกำลัง ข้าถูกผนึกมาแสนปี ข้าต้องรีบกลับไปฟื้นฟูปราณต้นกำเนิดครั้งก่อนข้าพลาดไป ครั้งนี้จะพลาดอีกไม่ได้ ข้าจะไม่วันปล่อยพวกพิภพปีศาจอย่างแน่นอน ไปจือเจิ้นพูดอย่างโหดเหี้ยม นางถูกผนึกมาแสนปี คิดว่าตอนที่วิชาเทพปราบมารปรากฏขึ้นนางก็ถูกขังอยู่ตรงนี้แล้วพี่จือเชี่ยนตอนนั้นใครเป็นคนขังท่านไว้ข้างล่าง ตอนนี้ข้าฝึกวิชาเทพปราบมาร มันเตือนให้ข้าทำลายหินสลักดังนั้นในตอนนั้นท่านถึงได้ออกมา หลัวซิว มองหน้าอกของไปจือเชี่ยนอย่างไม่รู้ตัวเมื่อคู่มาโดนเขาขยำอย่างแรง นึกถึงตอนนี้ ไปจือเชี่ยนก็โมโหขึ้นมา แต่นางรู้ว่าหลัวซิวไม่ใช่คนไม่ดี และเป็นผู้ที่มีพระคุณของนางจริงๆอย่างทำให้นางกับน้องสาวของตัวเองที่ถูกแยกกันยอมรับกันและกันอย่างแท้จริง รู้มันเป็นใคร ข้ารู้แค่ว่าเขาเป็นคนคิดวิชาเทพปราบมารออกมา เพราะข้าเคยถูกคนที่วิชาเทพปราบมารเอาชนะ ดังนั้นข้าจึงตามหาเขา ขอวิชาเทพปราบมาร อยากรู้ว่าทำไมข้าถึงได้แพ้ ไปจือเซียนพูดถึงตรงนี้ก็ทำหน้าโมโหแต่ในดวงตามีความเกรงกลัวอยู่เล็กน้อย มันผู้นั้นใช้แค่นิ้วเดียวเอาชนะข้าได้ ข้าตอบรับเงื่อนไขของเขา ถูกผนึกอยู่ในหินสลักใหญ่นี้จนกระทั่งวันนี้ได้ถึงได้ออกมา คนที่ใช้นิ้วเดียวก็เอาชนะไปจือเซียนจะต้องเก่งสุดยอดแน่นอน แม้แต่หลงซีเวยอี้ยังรู้สึกตกใจ มีคนมาเป็นสัตว์สองหัวนั่น หลงซีเวยอี้พูดอย่างรังเกียจ ปีศาจงูสองหัวตอนนั้นแข็งแกร่งมากปีศาจงูสองหัวนั้นมาแล้ว เมื่อคู่ข้างในนี้คงเกิดเสียงดังไม่น้อย คงดึงดูดให้มันเข้ามา หลัวซิวเอ่ยขึ้น ปีศาจงูสองหัวหรือปล่อยข้าจัดการได้ หลังจากจัดการมาเสร็จข้าจะกลับไป ไปจือเซียนพูดอย่างไม่สนใจ หลัวซิวเห็นไปจือเซียนมั่นใจในตัวเองขนาดนั้นก็ถอนหายใจโล่งอก พี่จือเซียน ไม่เพียงแต่หน้าตาดีเย็นเก่งขนาดนี้เดี๋ยวต้องรบกวนท่านแล้ว ถึงแม้ว่าไปจือเซียนจะทำเสียงเฮ่อออกมาเบาๆ แต่การยกยอของหลัวซิวใช้ได้ผลกับนาง อย่างน้อยในความทรงจำของนาง หลัวซิวเป็นคนแรกที่พูดกับนางเช่นนี้ ปกติคนอื่นเห็นนางไม่ถอยห่างก็จะลงมือต่อสู้กับนางหรือไม่ก็ ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นพูดคุย ตอนนี้ นางรู้แล้วว่าทำไมปโยโย่ถึงฝากความหวังไว้ที่ตัวของหลัวซิว เพราะแม้แต่นางเองก็ยังรู้สึกว่าคนบ้าคนนี้มีเสน่ห์ที่ต่างกับคนอื่น พี่จือเซียน ท่านจะกลับไปที่ไหนหรือ ไม่อยู่ที่นี่ต่ออีกสัก2-3 วันหรือหลัวซิวถามพลางจับมือนุ่มนิ่มของไปจือเซียนแกว่งเบาๆอยู่ต่อสถอยเถอะนะ อยู่เป็นเพื่อนพี่โยโย่ ไม่ได้หรอก ข้ามีเวลาจำกัด หากข้าเดาไม่ผิด นางมารน้อยแซ่ซูนั้น ต้องอยู่ข้างกายนางแน่ พวกนางไม่เคยแยกจากกันเลย ไปจือเซียนเอ่ยพร้อมสะบัดมือของหลัวซิวออก นางไม่คิดว่าจะมีบุรุษที่กล้าจับมือนางก่อน จึงทำให้นางรู้สึกประหลาดใจอยู่ไม่น้อย หลัวซิว รู้สึกสงสัยว่าเหตุใดซูเมเหยาจึงไม่ออกมาพบสหายเก่าแต่กลับซ่อนตัวอยู่ข้างใน ไปจือเซียนเร่งรีบมาก นางสะบัดมือเบาๆสร้างโพรงขนาดใหญ่ขึ้นตรงหน้าโดยไม่มีเสียงอะไรเลยแม้แต่น้อย แม้แต่เศษหินก็ไม่มีให้เห็น หลัวซิวถึงกับตกตะลึงจนสงสัยว่า แม้แต่กูจงเฉินก็อาจจะทำไม่ได้ถึงเพียงนี้ โพรงขนาดใหญ่เปิดออกจากนั้นเบื้องหน้าของหลัวซิวก็ปรากฏกลุ่มครึ่งมนุษย์ครึ่งปีศาจมากมาย ไปจือเซียนเห็นแล้วขมวดคิ้วเล็กน้อย ของพันนี้ในพิภพปีศาจก็ยังคงอัปลักษณ์เหมือนเคยไปตายซะเถอะ ขณะที่เอ่ยนางก็เกิดเสียงเย็นเยือกออกมาเป็นระลอกคลื่นเสียงที่สั่นสะเทือนอาการกระเพื่อมไปข้างหน้าดุจระลอกคลื่นน้ำ หลัวซิว รู้สึกเหมือนพื้นที่เบื้องหน้าบิดเบี้ยวไป ราวปีศาจร้ายจำนวนนับไม่ถ้วนถูกพลังสั่นสะเทือนทำให้ร่างแหลกสลายไปโดยไม่มีเสียงแม้แต่เสียงเดียว เพียงชั่วพริบตา เหล่าปีศาจร้ายทั้งหมดก็ถูกไปจือเซียนสังหารจนหมดสิ้น ส่วนหลัวซิวอ้าปากค้างด้วยความหวาดกลัว ก่อนจะเผลอจับมือของไปโยโย่ไว้แน่นโดยไม่รู้ตัวเหลือเพียงปีศาจงูสองหัวตัวหนึ่งที่ยังคงยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าของมันฉายแววหวาดกลัวเต็มที่ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลและเลือดแม้มันจะรอดตายไม่ได้แต่ร่างใหญ่โตมันก็ถูกพลังมหาศาลทำให้แตกร้าว ไปเจอเซียนเห็นสีหน้าหวาดผวาของหลัวซิวก็รู้สึกสะใจยิ่งนัก นางพลันพุ่งหายตัวไปจากที่เดิม ก่อนจะไปปรากฏตัวขึ้นด้านหลังปีศาจงูสองหัว มือเรียวงามของนางแผ่ไอพิษสีม่วงออกมาก่อนจะโจมตีเข้าที่ท้ายทอยของมัน ปีศาจงูสองหัวถูกโจมตีจนเลือดสีม่วงสาดกระเซ็นออกมา ในขณะเดียวกันตะขอพิษของไปจือเซียนก็แทงทะลุอกของปีศาจงูสองหัวด้วยเช่นกัน ร่างของปีศาจงูสองหัวทรุดลงกับพื้นพร้อมกับส่งเสียงกรีดร้องโหยหวน ทำให้ผู้ไปเห็นขนพกขนพองไปตามๆกัน พิษของข้ายังใช้ได้ผลไปจือเซียนพิสูจน์แล้วว่า พิษของนางยังคงมีฤทธิ์อยู่ ก่อนจะตวัดฝ่ามือออกไปทำลายร่างของปีศาจงูสองหัวจนไม่เหลือแม้แต่เถ้าธุลี ปีศาจงูสองหัวตัวนี้ มีพลังอย่างน้อยก็ระดับแดนนิพพาน แต่กลับถูกไปจือเซียนสังหารอย่างง่ายดายเห็นเช่นนี้ก็รู้สึกหวาดหวั่นขึ้นไม่ได้ พี่โยโย่ พี่สาวท่านแข็งแกร่งมาก หลัวซิว คลายมือออกจากไปโยโย่ทำให้นางขึ้นฮัดเบาๆด้วยความไม่พอใจ พางมองดูมือเขาราวหยกของตัวเองที่ถูกบีบจนขึ้นรอยแดง ก่อนจะพึมพำในลำคอ ช่างไม่ได้เรื่องเลย นี่เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของพลังพี่สาวข้าเท่านั้น ไปจือเซียนพันปรากฏตัวขึ้น ตรงหน้าของไปโยโย่ นางจ้องมองหลัวซิวด้วยสายตาเย็นชาหากเจ้าข้ารังแกน้องสาวข้าข้าจะถลกหัวเจ้าออกมาแน่ หลังจากข่มขู่หลัวซิวเสร็จ นางก็แสดงสีหน้าอ่อนโยนขึ้นมาพลางกอดไปโยโย่ไว้แน่น แล้วเอ่ยด้วยเสียงนุ่มนวลน้องหญิงพี่ต้องไปแล้วล่ะ หากข้าอยู่ที่นี่ต่อไป พลังของข้าถูกกำจัดและอ่อนแอ ข้าคงกลายเป็นคนไร้ประโยชน์ไปเสียก่อน ขอโทษนะ ที่ไม่สามารถอยู่กับเจ้าได้นานกว่านี้ ไปโยโย่เอ่ยด้วยเสียงที่แผ่วเบาไม่เป็นไรหรอกท่านพี่ ข้าก็ยังมีสหายอยู่เคียงข้างตลอดชีวิตที่ผ่านมาช่วงเวลานี้ คือช่วงเวลาที่ข้ามีความสุขที่สุด ตอนนี้ข้าเพิ่งเข้าใจความหมายของชีวิตแล้ว ท่านพี่ไม่ต้องเป็นห่วงข้านะเจ้าคะ ไปโยโย่เหลือบมองหลัวซิวพลางยิ้มออกมาเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่งดงามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ หลัวซิวรู้สึกว่าการมาที่นี่ทำให้เขาได้รับสิ่งล้ำค่าที่สุด นั่นก็คือการได้เห็นรอยยิ้มนี้ รอยยิ้มที่เปรียบไปด้วยความรักในชีวิตและความหลงใหลในอนาคต หลัวซิวคิดว่าตอนนี้ไปโยโย่ ไม่จำเป็นต้องละทิ้งวิชาสัตว์อสูรไร้ลักษณ์อีกแล้ว เพราะเจ็ดอารมณ์หกความปรารถนาของนางได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณของนางแล้ว เขายิ้มให้นางเช่นกัน เป็นรอยยิ้มแห่งความสุขที่แท้จริง เป็นรอยยิ้มที่มาจากส่วนลึกของหัวใจ ซูเมเหยารวมถึงหลงเสวยอี้เองก็เช่นกัน ไปจือเชี่ยนเห็นว่าน้องสาวของตนเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนี้ ก็รู้สึกปลื้มใจอย่างยิ่ง แม้จะรู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของหลัวซิว แต่นางก็ยังฮึดฮัดใส่เจ้าหนุ่มตัวแสบผู้นี้อย่างไม่สบอารมณ์นัก นางยังรู้สึกเจ็บหน้าอกจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้อยู่เลย หากเป็นคนอื่นที่กล้าทำแบบนี้กับนาง ป่านนี้คงถูกทรมานเป็นหมื่นๆปี ก่อนจะถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม น้องหญิง หากเป็นไปได้ตอนนี้ เจ้าก็สลายวิชาสัตว์อสูรไร้รักเสียเถิด ไปจือเซียน เอ่ยพลางเช็ดน้ำตาบนใบหน้าของไปโยโย่ แม้แต่หญิงงามผู้เยือกเย็นดุจน้ำแข็งเช่นนางก็ยังมีมุมที่อ่อนแอ นางเองรู้สึกอาลัยอาวรณ์กับการต้องแยกจากพี่สาวของตนเช่นกัน